ไปเรื่อยๆช่อง TikTok ที่ท่านพูดว่าจะไม่กลับมาเกิดอีกตามป้ายไว้นิ้ว ที่วัดท่าน ท่านพูดจริงไหมครับ ถ้าท่านพูดจริงเข้าข่ายปาราชิกนะครับว่าเอา <laughs> มีอย่างนี้นะ แสดงว่าหมอนี่ มาวัดป่าห้วยรินอยู่มั้งนี่ฮะ บอลไปเรื่อยๆนี้นะฮะ สงสัยจะมาวัดป่าห้วยรินอยู่มั้งนี่ หน้าตามเป็นยังไงวะไอ้นี่มันก็ไม่มาถามเราหน่อยทำไมไม่มาถามตรงๆล่ะฮะ ลูกหลานฮะไอ้ปอนไปเรื่อยๆนี่ฮะแล้วทำไมไม่มาถามพ่อตรงๆล่ะถ้ามาวัดป่าห้วยรินอยู่นั่นนะ ว่าป้ายที่ อยู่ในนั่นนั่นท่านพูดจริงไหม ครับ แหมท่านพูดจริงเข้าข่ายปาราชิกนะครับว่างี้ <laughs> เอามันมีเหรอลูกฮะ ผู้ที่เข้าข่ายปาราชิกก็คือผู้ที่อวดอุตริมนุษยธรรมไม่ใช่หรือลูก เอาลูกหลานจะเกิดมาอยู่เหรอ เกิดมาก็มาแก่มาเก็บมาตายมาร้องไห้น้ำตาไหลอยู่นี่แหละ ทำดีขนาดไหนก็ถูกหาเรื่องมาหลวงปู่นี่ฮะ หรือปอนปอนจะเกิดมาอยู่เหรอ เราอยากจะปกป้องพุทธศาสนาปกป้องตามธรรมตามวินัยก็ถูกด่าอยู่นี่จะว่าไงอ่ะ ดีขนาดนั้นก็ถูกด่าถูกหาเรื่องอยู่นี่นะ แล้วจะเกิดมาอยู่เหรอ ฮะ บางชาติก็เป็นหมาหมาขี้เรือนก็มี หมาขาหัก หมาตาบอดก็มี หมาเป็นโรคอะไรก็มี บางชาติก็เป็นคนหูหนวกตาบอดจะเกิดมาทำไม หรืออยากเกิดก็แล้วแต่ก็ไม่เข้าไปก้าวก่าย แต่สำหรับหลวงปู่ไม่เกิดอีกตลอดอนันตกาลด้วย แล้วจะเข้าข่ายปาราชิกยังไงอ่ะ หลวงปู่ไม่ได้บอกว่าหลวงปู่เป็นพระอรหันต์นี่ ไม่ได้เป็นบอกว่าเป็นพระโสดานี่ไม่ได้บอกว่าเป็นพระสกิทาคาเป็นพระอนาคานี่ไม่ได้บอกว่าบรรลุฌานนั้นบรรลุฌานนี้นี่ จะยังไงอ่ะ มีแปลกๆนะ มหาวัฒนาว่าไงอ่ะ ผมนี่พิจารณาไตร่ตรองเลยนะมหา ผมเบื่อนั่น เพราะตั้งแต่ที่ผมเป็นฆราวาสเนี่ยผมเป็นโรคหัวใจ โรคเลือดจาง โรคต่อมทอนซิลอักเสบโรคกระเพาะลำไส้อักเสบขั้นรุนแรง โรคไมเกรนปวดหัวต้องเอาหัวชนกับต้นไม้หรือต้นเสาอยู่ตลอด สารพัดโรค ผมจึงไม่คิดที่จะเกิดอีก เกิดมาก็มารับโลกอีกจะเกิดมาทำไม ตลอดอนันตกาลด้วยใครจะเกิดก็เกิดที่จะว่าอะไรอ่ะ ปอนจะเกิดเป็นหมาก็มาเกิดที่เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานรุ่นไหนก็เกิดที่ใช่ไหมล่ะ จะเกิดเป็นกบเป็นเขียดหรือจะเกิดเป็นอะไรล่ะ คนหูหนวกตาบอดก็พากันเกิดมาที่ พระเจ้ายังไงอ่ะ แล้วทำไมจึงไม่ไปบอกพวกที่ทำเครื่องรางของขลังขายนั่นเข้าข่ายปาราชิกไหมล่ะ อวดอุตริมนุษยธรรมไหมล่ะ วิเศษกว่าพระพุทธเจ้าไหมล่ะ ทำไมจึงไม่ไปหาเรื่องพวกนั้น แล้วพวกประมาทพระพุทธเจ้าพวกจับเงินจับทองนี่ พวกรับเงินรับทองด้วยมือนี่ประมาทพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไหมล่ะ เข้าข่ายไหมล่ะ พระเจ้ายังไงอ่ะ นี่แหละหลวงปู่จึงไม่คิดที่จะมาเกิดอีกตลอดกาล เพราะว่า ดีตามธรรมตามวินัยขนาดไหนก็ตาม ก็ยังถูกหาเรื่อง เวลาตายทั้งนี้เป็นฆราวาสปิด ท่านพญายมนำลงไปนรก ก็ไปเห็นนรกขุมต่างๆที่ทุกข์ทรมาน แล้วจะเกิดทำไม เกิดมาก็ตายอีกเป็นไปตกนรกบ้างเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง สารพัดที่จะเป็นนั่นแล้วจะเกิดมาทำไมอ่ะ พอบอกว่าไม่เกิดอีกก็จะต้องปาราชิกอย่างนั้นเหรอ มีแปลกๆนะ ไม่ได้อวดอุตริ ว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษซะหน่อย ถ้าอวดอุตริว่าเป็นผู้วิเศษปานนี้ก็ตั้งสำนักดูดวงเลยสิ ทำเครื่องรางของขลังขายเลยที่ หรือจะยังไงอ่ะ มีแปลกๆนะชาวพุทธเรานี่นะ เราจะไม่กลับมาเกิดอีกตลอดอนันตกาล เพราะเบื่อในการเกิด เกิดมาก็มาแก่มาแก่มาตายนี่เกิดมาก็มาพลาดพลาดอยู่นี่เกิดมาก็มาหาเรื่องกันอยู่นี่ดีขนาดไหนก็มาหาเรื่องกันอยู่นี่ หลวงปู่ไม่ก็ไม่ได้มีทิฏฐิมานะอะไรที่จะบอกว่าตัวเองดีตัวเองเลิศประเสริฐอะไรนะคำว่าดีหลวงปู่หมายถึงดีตามธรรมตามวินัยตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า พระต้องมีศีลแบบนี้ ศีล227ข้อพันข้อในบุพสิกขา ที่เป็นต้นบัญญัติและอนุบัญญัติ ศึกษาหาความรู้ตามหลักคำสอน ในพระไตรปิฎก ในทางเดินที่ถูกต้องดีงามที่ตัวเองได้ปฏิบัติ และจะเอายังไงอีกล่ะ พอศึกษาไปศึกษาไปก็แนบสนิทในใจที่จึงไม่อยากจะเกิดอีก ก็ดูพระพุทธเจ้าสร้างบารมีดิ ต้องตกนรกหมกไหม ขนาดไหนแหละในการตกนรกหมกไหม้ของพระองค์ ลองพิจารณาเอา กว่าที่จะเป็น กว่าที่จะตรัสรู้เป็นโพธิญาณขึ้นมา มาสอนพวกเราดูที่ จะเอายังไงล่ะสัตว์เดรัจฉานก็เป็นหมด ถูกเขาฆ่าถูกเขาทำลายเป็นลิงเป็นค่างเป็นนกหนูปูปีกเป็นหมด แล้วจะว่าไงอ่ะ ถูกเขาควักลูกกระตายไปกินบ้างถูกเขาทุบเอาสมองไปกินบ้าง ถูกเขาเกล็ดเลือดเนื้อไปกินบ้างสารพัดแล้วจะเกิดมาทำไม หรือบอลปอนอยากจะเกิดก็เกิดได้ใครจะว่าอะไร อยากเกิดเป็นหมูเป็นหมาแล้วใครจะว่าอะไรเกิดเป็นผีหาจาตานได้ใครจะว่าอะไร พวกชอบเกิด ก็แล้วแต่หลวงปู่หลวงตาหลวงปู่นี้ก็ไม่เข้าไปเข้ากายหรอกแต่หลวงปู่ไม่ชอบเกิด และไม่ชอบเป็น ไม่ได้หิวแสง พระเจ้าตรัสยังไงก็ตามนั้น ไม่ชอบเป็นไม่ชอบเป็นนั่นเป็นนี่ ใครอยากเป็นโน่นเป็นนี่ก็เป็นไปที่ ใครอยากหิวแสงก็หิวไปที่ ใครอยากเด่นอยากดังก็อยากเด่นอยากดังไปที่ก็จะว่าอะไรอ่ะ นั่นแหละความเบื่อ หน่ายในการจะเกิด ต้องมาหิวแสงต้องมาอยากเด่นอยากดังอยากโน่นอยากนี่สารพัด ใครอยากเกิดก็เกิด พอพูดว่าไม่เกิดอีก กลับว่าต้องปาราชิก อ่ะ มีแปลกๆนะชาวพุทธเหล่านี้นะ พวกอวดอุตริมนุษยธรรม ว่าตัวเองมีฌานมีญาณอย่างทราบ การเวลาของประเทศว่าต่อไปจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ประเทศไทยจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เห็นไปว่ากัน มีแต่สาธุท่านเป็นผู้รู้ผู้เลิศได้ฌานนั่นฌานนี้ ปอนปอน ถ้าจะไปหาเรื่องก็หาเรื่องผู้ที่ทำลายศาสนาโน่น จะมาหาเรื่องผู้ที่ปกป้องศาสนา กรรมหนักนะ มีใครแล้วที่ปกป้องศาสนา ปอนปอนติ๊กตอก นี่ไปเรื่อยๆจะไปไหนล่ะฮะปอนปอนไปเรื่อยๆฮะจะเป็น ไปเป็นหมาขี้เลื้อนงั้นเลยไปเห่าไปหอนอยู่งั้นเลยฮะปอนปอน จะไปเป็นพวกอะไรบ้าง <laughs> หมาหิวโซไปเห็นกองขี้ก็น้ำลายไหล <laughs> จะข้าวขี้กินตามถนนหนทางงั้นเลยหรือก็เลยปอนปอนไปเรื่อยๆปอนปอนคิดใหม่สิลูก คิดนี้เป็นมนุษย์บางลูกมัน ความคิดอย่างนี้มันเป็นหมูเป็นหมาลูกมันไม่เข้าท่ามันไม่งาม สมควรที่จะปกป้องศาสนาร่วมกันที่ลูก ไม่ใช่ว่าหลวงปู่มีทิฏฐิมานะใดๆนะฟังธรรมให้มันเป็นด้วยลูกนะ ธรรมวัดก็ต้องดู ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็ถามหลวงปู่นี่ มีสักกี่รูปที่จะปกป้องศาสนาปกป้องหลักธรรมหรือวินัย มีแต่ความอยากเล่นอยากดัง โอ้อวดด้วยลาภสักการะความสรรเสริญเตียนยอ โอ้อวดด้วยฤทธิ์ด้วยเดชว่าตัวเองเป็นผู้พิเศษ สามารถที่ยังทราบ ประเทศไทยจะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้ ได้ฌานนั้นได้ฌานนี้ เป็นผู้วิเศษทำเครื่องรางของขลังขาย อวดไหมล่ะ เข้าข่ายในเวนาดูที่ มันสมองของมนุษย์นะปอน หัดแยกแยะด้วย ไม่ใช่ว่าเอามันสมองหมาหมาไม่ใช่ มันไม่ถูก นี่มันสมองมนุษย์รู้จักเหตุรู้จักผลแยกแยะ ถ้ามันสมองหมาหมาก็มีแต่เห่ามีแต่หอนอย่างเดียวมันไม่ถูก นั่นความเป็นจริงเป็นยังไงท่านพูดด้วยเหตุด้วยผลอันใด ท่านชอบด้วยเหตุด้วยผลของท่าน อยากเกิดก็เกิดที่อยากจะว่าอะไร อยากเกิดจากตายอยากพลัดพรากอยากเป็นหมาขี้เลื้อนอยาก อะไรก็แล้วแต่ที่ เพราะว่าความอยากของสัตว์โลกมันมี รู้พี่นะแต่ต้องดีแล้วว่ามันทุกข์เวลาเกิด ต้องมารับกรรมตลอดตลอดตลอดนรกลุ่มก็เห็นมาแล้วจะไม่เกิดทำไมอีก ความอยากต่างๆมันก็ยุติ ความอยากเป็นพระอรหันต์ก็ไม่เป็นละมันเป็นยาก พอเป็นหน่อยก็บอกว่าต้องปาราชิกอีก นั่นเห็นไหมล่ะ อยากเป็นพระอนาคาเหมือนกัน อยากเป็นพระอนาคาก็จะพูดหน่อยก็บอกกันว่าต้องปาราชิกอีกนะ อยากเป็นพระสกิทาคาเป็นพระโสดาเหมือนกันต้องปาราชิกทั้งหมด สู้ดีไม่เป็นอะไรดีกว่า ไม่เป็นอะไรไปไหนหรอก ไม่ไปไหนแต่ไม่เกิดอีก นั่นแหละ แต่ที่เสมอว่าดิ่งที่พระนิพพานดิ่งพระนิพพานเพราะสถานที่ตรงนั้นเป็นสถานที่ที่มีความสุขเราจะไปถึงไหมล่ะ นั่นแหละเรื่องของเรื่องมัน ถ้าไปไม่ถึงก็ไม่ไปละไม่เกิดอีกดีกว่านั่น เพราะไม่ไปอีก แต่ไปไม่ถึงก็จะไปทำไมไม่เกิดอีกดีกว่า เพราะมันไปยาก ไปแล้วก็จะบอกว่าอวดอุตริ ต้องปาราชิกอีกนั่น เห็นไหมล่ะ พี่หนาว ไอ้พวกทำลายศาสนากลับอยู่ดีกินดีอย่างนั้นเหรอปอนปอน นั่นแหละที่เราพูดถึงเรื่องการใช้จ่ายเงินทองนั่นแหละ ชาติเรา หลวงพ่อน้อยจะไปตกนรก ว่าครูบาอาจารย์ อย่าลืมนะว่าครูบาอาจารย์ได้ฌานนั้นฌานนี้ ท่านเป็นพระอรหันต์แล้วดูที่ดู เขาไม่เห็นไปว่ากันนะปอนไปเรื่อยๆมันสมองเป็นมนุษย์บ้างสิลูก อย่าเอามันสมองมาหมามาใช้มันไม่ถูก แล้วถ้ามาถึงวัดป่าของเรียนทำไมจึงไม่มาขอโอกาสถามหลวงปู่ล่ะ ไปที่หลวงปู่เขียนไว้หลวงปู่อนุญาต อยากให้คนมีปัญญา อยากให้เกิดความเบื่อหน่ายในการเวียนว่ายตายเกิด อยากให้ทุกคนนั้น เอาหลักคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติ ให้มันเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายอยู่ทุกเมื่อทุกการเวลา นั่นเรื่องของเรื่องมันไม่ต้องมาทะเลาะกัน พระก็ไม่ต้องทะเลาะกัน ต่างฝ่ายก็อยู่ตามธรรมตามวินัยก็ยุติ ไปไหนมาไหนก็อยู่อย่างสบาย วัดตุติกาไปวัดไหนอารามไหนก็เสมอกันด้วยพระวินัยด้วยธรรม คำสอนของพระองค์ นั่นเรื่องของเรื่องมัน ไม่ได้มีที่บอกว่าไปยุ่งอย่างวุ่นวายกันนะ อันนี้ต่างฝ่ายก็ต่างไปในทางที่มันไม่ถูก แต่ปอนเรียนจบไปยังไง ถึงจะอยากเกิดก็ไม่ได้ว่าอะไร ถ้าเป็นชาวพุทธจริง ถ้าเป็นคนจริงถ้าปกป้องศาสนาจริง ไปหาเรื่องพวกอุตริที่ พวกทำเพื่อหลังของขังขายที่ไอ้พวกอย่างรู้ที่ไอ้พวกที่เป็นโสดาเป็นสกิทาคาเป็นพระนาคาเป็นพระอรหันต์ที่เข้าไปที่ หลวงปู่เทศกันไหนว่าหลวงปู่เป็นพระอรหันต์มีแต่คำว่าอยากเป็นพระอรหันต์ อยากไปอยากมาอยากไปอยากมาก็โสสุดโสเป็นโสตายตามป่าตามเขาเพราะความอยาก จึงมาทราบว่าอยากมากมันก็เป็นทุกข์ อยากอันนั้นก็เป็นทุกข์เพราะไม่สมปรารถนา นั่นเพราะความอยากมันก็ค่อยหดตัวเข้ามาหดตัวเข้ามามันก็ไม่มีความอยากอีก ไปอยากไปทำไมล่ะ อยากไปมันก็ไม่ได้ ได้แล้วก็ต้องยึดต้องถือ เมื่อยึดถือแล้วตายจากมันก็ต้องเสียใจอีกนะ มันก็ไม่มีประโยชน์ ไปยังไงนะ มันจึงจะมีความสุข พี่นาแต่ตอนอยู่ดีอุ้ยไม่เกิดอีกดีกว่า ไม่อยากเป็นคน เบี้ยคนง่อยเบี้ยเสียแขนเสียขาพิกลพิการไม่อยากมาเกิดเป็นหมาขี้เลื้อนไม่อยากเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานต่างๆที่เขาฆ่าเป็นหมูเป็นอะไรร้องอูกอูกที่เขาเชือดคอเป็นวัวเป็นควายเป็นกบเป็นเขียดเป็นปูเป็นปลา พี่นะแต่ต้องดีแล้วจึงพูดคำนี้ อยากเกิดให้เขามาเชือดคอเล่นก็เกิดมาที่เขาจะว่าอะไร ใช่ไหมล่ะ แต่ว่าพระรูปนี้ไม่เกิดอีกตลอดอนันตกาลด้วย กล้าพูดด้วย พอพูดอย่างนี้ก็มันผิดหูผิดตาหมดนะ แต่พวกเทเลเทเถียงไอ้พวกทำลายศาสนานี่ก็พากันสาธุการนะ หรือปอนเป็นหนึ่งกับพวกเปรตพวกผีพวกนั้นเหรอ เป็นหนึ่งกับพวกทำลายศาสนาพวกนั้นเหรอ หรือยังไง จะเป็นอย่างนั้นมั้ง จริงมาหาเรื่องหลวงปู่นั่น ปอนเข้าใจไหม หรือปอนจะเป็นสมุนเป็นพวกของพระที่ทำลายศาสนาเหรอเป็นพวกของทิศแย้มเหรอเป็นพวกของทิศกรมทิศอาจงั้นเหรอ ทิศลงกฎไปอย่างนั้นเหรอ หรือทิศต่อทิศที่ศึกษาลาเพศเป็นนั้นเหรอ ฮะ หรือเป็นพวก ทำลายศาสนากับพระกลุ่มที่ทำลายธรรมวินัยทุกวันนี้เหรอ ก็ไม่เข้าไปก้าวก่าย ก็เชิญ แต่สำหรับหลวงหลวงตาลูกนี้ไม่เล่นด้วย เราจะเอาชีวิตเพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัย เท่าที่เราจะทำได้ตามสิ่งกำลังปัญญาของเรา ไม่มีใครทำหลวงปู่จะทำเอง ไม่จะทกจะทานด้วย ถ้าหลวงปู่จะทกจะทานในการเอาชีวิตปกป้องศาสนาก็แสดงว่าขายขี้หน้าพระละ หลวงปู่จะกราบทหารผู้ที่สละชีพเพื่อปกป้องประเทศชาติไทยทันทีเลย เมื่อหลวงปู่ทำไม่ได้แพ้ลูกหลานที่เป็นทหารที่กล้าสละชีวิตเพื่อปกป้องประเทศชาติไทย จะเลยอย่างนั้น พลทหารบุญอย่างนี้ และก็ทหารกล้าที่สละชีพเพื่อปกป้องประเทศชาติไทยรุ่นที่สองตั้ง23แล้วขาขาดแขนขาดก็มี ถ้าหลวงปู่ไม่กล้า ไม่อาจไม่หาญที่จะกล้าสละชีวิตเพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัย หลวงปู่จะไปกราบทหารกล้าวีรบุรุษนั้นเป็นอาจารย์ แต่หลวงปู่กล้า ดูที่ ลูกเขาตั้งกราบทั้งไหว้ครูบาอาจารย์ด้วยความเคารพ หรือถึง ครูบาอาจารย์ ทุกลูก สู้เพื่อปกป้องประเทศชาติไทย เอาเลือดทาแผ่นดินนี้ อาจหาไหมล่ะ เพื่อสมณะชีพราหมณ์และพวกเราที่จะได้อยู่อย่างสบาย ไม่ใช่ว่ามาหาเรื่องกันนะปอน กล้าไหมล่ะกล้าก็ไปสมัครเป็นทหารที่ เดี๋ยวนี้รับเป็นแสนนี่ มีเงินเดือนให้ใช้ด้วย เป็นคนจริงไหมล่ะ มันสมองเป็นมนุษย์ไหมล่ะ